迫る初夏地獄の。
เย้
ถูกหรอ
สวัสดีครับ
เพลงนี้ถูกชะตาเว้ย
วันนี้วันอังคาร วันเดิม วันนี้จะมีคลิปลงเยอะครับ วันนี้ถ่ายไปเยอะ เพราะว่าแม่งว่างครับ
ตีได้ไหมตีได้ไหม
เพราะว่าวันนี้
เออข้อหนึ่งยังไม่ได้เลย
เรียนครึ่งวัน แล้วก็ลามา
ซ้อมตีไทย
ซ้อมตีไทยใช่ เสร็จแล้ว มันว่างครับ เพราะว่า
มันมืด
คนร้อง
ถือไม้ถือไม้ถือไม้
นะครับ คนร้องก็นั่งซ้อมร้องเพลงอยู่ครับอย่างแล้วคนเครื่องก็ ไม่ไหวครับสองคนนี้ก็ต่อเพลงใหม่ ส่วนผมก็ ต่อเสร็จแล้ว ตีได้แล้วครับ เพลงนี้ผมตีได้แล้วส่วนสองคนนี้ยังตีไม่ได้
ใหม่นะเว้ย
โอเค ยังตีไม่คล่องพวกเนี้ย นู่นครับ แล้วนักดนตรีไทยที่เหลือก็อยู่นู่นครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ไป เราไปดูกัน
ครับผม ตัดคลิปยังไงวะ
เดี๋ยวให้มันไปตัดเอง หรอ
อ้าวสวัสดีครับพี่
นั่งนี่ครับนั่งนี่ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวให้มันตัดก่อน ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่แถววงเล่นไพ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิครับ แล้วตอนนี้ก็ มีกับดักนี่ ซีอิ๊วเมื่อวานเนี่ย โอ้ยเหม็นเหม็น
2,800 ตก
ซีอิ๊วเมื่อวานนะทำได้ ชั่วร้ายมาก
ทำอะไร
นี่ครับถอยไปครับตากล้องถอยครับตากล้องถอย
มึงใช้อะไร
เนี่ย
ครับผมจะอธิบายครับ คุณมินนะครับเอาตัวนี้เรียกบูอายมา3ตัวครับ เขากำลังจะรอการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือ
เข้าไปดิ
เขากำลังจะรอการ์ดฟิวชั่นให้ขึ้นมือเพื่อจะฟิวชั่นบูอาย3ตัวกลายเป็นฟิวบูอาย
3,000ตกอีกรอบ
Ultimate Dragon นะครับหรือ บูอาย
2,800ตก
3หัวที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ และที่คุณมินเอาบูอายขึ้นมือเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้
ครับเมื่อกี้ด้วยผลของการ์ดใบนี้ครับเอา monster ขึ้นมือ
จบยัง
เดี๋ยวคุณมินก็จะเรียกขึ้นมาใหม่ครับด้วยผลของการ์ดใบนี้ครับ
กราฟไปไหนครับ
นี่เป็นไงลงมาใหม่ครับ
ได้นะ
มาใหม่แล้วครับ
ครับคุณออมนะครับเล่น deck ผู้พิทักษ์น้ำแข็งนะครับซึ่ง
เคมาแล้ว
ในการ์ตูนเป็น deck ของเป็น deck ที่ผู้หญิงใช้นะครับ
2,800ตก
อ๋อครับ
2,800 ตกอีกรอบ
เป็นนางเอกครับเป็นนางเอกใช้
คนนี้ป่ะครับ
ติดทำไม
ใช่
หน้าตาย
ออมส่วนเจมนะใช้
3,000 ตก
เหลือ 5,000
deck แบบ
จบเทอม
ขี้โกงครับ ไม่โกงหรอกกูก็มี
มันไอ้นี่ได้น้อยยังเหรอ
อะไรครับ
น้อยยัง
เพราะกล้องแม่งกาก ครับคุณมิน
แล้วนะครับเดี๋ยวมีกล้องอีกอันนะครับไม่ต้องกลัว
จบยัง
แล้วซูมตรงไหนครับ
ซูมครับซูมก็กดนี่ครับ 2,800ตบ
ไหนฮะ
ไม่รู้อะ ซูมเหรอซูมกดนี่ นี่ ซูมซูม ฮัลโหล
ลงมาเร็วดิ
ก็ไม่ต้องซูมอ่ะไม่ต้องซูม
เดี๋ยวก่อน
ครับ
มันคือบัตรอยู่
และคุณมินลงมาแล้วครับเมทิเรียลดากอน
2,400 ตก
นี่ไหมฮะ
2,000
เมื่อกี้กล้องถ่ายไม่ทันใช่ไหมครับไม่ต้องสงสัยครับเขาหยิบจากเด็กมาโดยที่ไม่ดูครับ
เข้าไปต่อ 3,000ตก
เขาหยิบจากเด็กมาโดยที่ไม่ดูแล้วลงเลย นั่นหมายความว่าเขาแอบดูการ์ดใบบนของเด็กก่อน ซึ่งถ้าทำอย่างนี้
กูไม่ดูแบบนี้
ถ้าทำแบบนี้นะมันผิดกฎการเล่นยูกิเป็นอย่างมาก
กูไม่ดูแบบนี้อ่ะ
มีโอกาสนะครับ ถ้าตำรวจเห็นนะครับเขาจะปรับ200จำคุกตลอดชีวิต
ปรับทำไมวะปรับ200
เอ้าจำคุกตลอดชีวิตอะ
แล้วเพื่ออะไร200เพื่ออะไร
เอ้ามันโกงอะ
อ๋อ
โกงชาติบ้านเมือง เนี่ยโกงเหี้ยมึงโกงคนอื่นว่ามึงโกงคนอื่น
2,400
แดกแดกแดกทิ้งไปดิ
อะ ควายแทนที่จะแดกนี่
แดกไปก็ทิ้งอ่ะ
แดกแล้วมันก็แดกนี่อะ
จบยัง
เหมือนมั้งครับ
ครับ แดกนะครับแดก
2,400ตก
รีเวิร์ส
ตบไปแล้ว
เข้าไป1,200เลย
ถ่ายนี่จะมาถ่ายไรหน้ากู
ไอ้ยัดแค่ลืมจัด
จบเทิร์น
มือแยม
เดี๋ยว
ไลนิ่งวอเทค
Thunder Blade Lightning Vortex พันตะมึงดิ
ชิบหายแล้ว ชิบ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 หาย
จบยัง
ครับ ตอนนี้คงต้องจากพิธีกรไปก่อนนะครับ แค่นี้ครับ ครับ